ต่อไปนี้เป็นการสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเสริมบุญบารมีให้แก่ตนเอง จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเป็นลำดับสืบไป ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตโพวินยูหิติ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลานิโยอนุตตรังปุญญักเขตตังโลกสาติ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอะปลาทังขมะทะเมภันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตังสัพพังอะปลาทังขมะทะเมภันเต อุกาสะขมามิภันเต หากข้าพระพุทธเจ้าจงใจหรือประมาทพลั้งพลาดล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันต์ทุกพระองค์พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวรจะด้วยกายวาจาใจก็ดีขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยจะส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มลายหายสิ้นขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญหากมีผู้ใดเคยสร้างกรรมสร้างเวรกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ทุกภพทุกชาติขอถอนความพยาบาทความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิทิภาคสมิง โมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิทิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมาละกัสสโปเถโล มเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวะทะเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา ละตนังปุละโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทชักขังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาละสันทิตา ชินา นานาวลสังยุตตาสัตตปากาละลังกตา วาตปิตาทสัญชาตาพาหิรัชชตุปัทถวา อะเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุละโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลาโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จลามิชินะปัญชเลติ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจจกัมมัง อสันจิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมังภวะตุเม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจในทุกภพทุกชาติ ทุกกับทุกกัน ขอเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลาย โปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และทุกกรรมใดๆ ที่ใครได้กระทำกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทาน โปรดดลใจให้เขาเหล่านั้นให้มีเมตตาจิตและคิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้า สาธุ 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 สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหะลันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกัน ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัจฉยาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคุรุปัจฉยาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพเวลีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวลีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมสัพพเทวานังสัพพะคะละหะจะเทวานัง สุริยันจะปมุญจะทะสสิภุมโมจะเทวานัง วุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาลาภัง โสโลลาหูเกตุจะมหาลาภังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโลคังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคละเตเชนะสัพพโสถีภวันตุเม อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี ณเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะนะมะพะทะ พุทธังธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณการระบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนียสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคหะนิมิตตัง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะสะสุมัง ขอความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเยอะเย อุอากะสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ ขอให้ข้าพเจ้า ดวงเปิด ชีวิตเปิด การเงินเปิด การงานเปิด ความรักเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างกรรมดี สร้างประโยชน์แก่สังคม ขอจงประทานพรให้ข้าพเจ้า มีเงินเหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย มีช่องทางทำมาหากิน ลายล้อมไปด้วยคนดีๆ เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไปไม่สิ้นสุด นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ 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 วิสันติตถาคโต วิสันติอวทารณะ วิสันติภิกขุ อาคะจัจฉามิ โหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิปะริตะละอัมหะปัสสวติอธิปัจจะปายะจะนิรันตระ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจของพระรัตนตรัย อินทร์ พรหม ยม ยักษ์ เทวดาอารักษ์ นาค ครุฑ คนธรรพ์ ท่านเจ้าที่ เทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า จงบันดาลเปิดทางให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยสร้างแต่อดีตชาติจงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรที่เบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ขณะนี้เวลานี้ และขอบุญเก่ามาเปิดทางให้สว่างไสว อำนวยชัยโชคลาภมหาโภคา มหาลาภะณชาลิติ หากข้าพเจ้าได้เคยเบียดเบียนทรัพย์ผู้ใดไว้ ไม่ว่าอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม หากข้าพเจ้าเคยสร้างบุญสร้างทานไว้ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ที่สำเร็จแล้ว สร้างความดีแล้ว พร้อมแล้ว ข้าพเจ้าขอมีส่วนบุญนั้น ขอใช้ทรัพย์นั้นในวันนี้ เดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ